เดิน เที่ยว ชายทะเล แหลมสมิลากับพี่หลวงพรนะครับผม
เดินเดินนี่โลกกับเดินสามโล
ครับ เดิน
กับเดินนี่ปกติสามโล
เดินเท้าเปล่าครับผม เก็บอันนี้ได้น้อยๆน่ากลัวมาจิ้มควันเอ้ยไม่ใช่มาจิ้มควันมาเช็ดลูกชิ้น แม่เอ้ยปกติเลยความแหลม ครับ นี่แหลมสมิลานะครับผม แหลมสมิลา เกาะนูเกาะแมวอยู่ปะนูครับ เกาะนูเกาะแมว
นวดให้แมว
อ่า ไงนูเหล็กแมวไหมครับ
อ่า ดูยังว่าแมว
อันนี้อันอันแรกนี่เกาะ เกาะนูใช่ไหมครับ
บอกถ้าว่าเต เดี๋ยวย้ายกับแมวอะไรกันนู้
อ๋อ นู่นู่ตัวยาวว่าครับนะ นู่ติมัน พ่อไปครับเดินไปครับ ห้า ตั้งยาที่แหลมสมิลานะครับวิธีตุ่มตั้งยาในมือ กินนม
แต่ก่อนตั้งยาหมากแสดงว่าคน
คนหลักเม็ด
ไม่ไม่จ่าย ตั้งยาหมากบางทีมัน
<laughs> ก็เลยเดิน
มันมัน ไม่จริงเก็บไม่มัดตั้งยาหมากเกิน ยาหมากเกิน
ต้องเก็บ อย่างไรนะ มาเช็ดลูกชิ้น เชื่อ